เปิดห้อง VVIP ที่ทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เรียกได้ว่ากำลังเป็นข่าวโด่งดังเลยทีเดียวจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ต้องขัง ชายแดนเจ็ดเรือนจำ พิเศษกรุงเทพ เกิดอาการความดันกำเริบกระทันหันเพราะมีโรคประจำตัวหลายโรค เจ้าหน้าที่ได้ย้ายตัวมารักษาด่วนที่โรงพยาบาลตำรวจ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา หรือ มพร ชั้น สิบสี่ ล่าสุดทีมข่าวพบว่ามีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้รีวิวห้องพักชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจเอาไว้ ซึ่งชั้นนี้เป็นหอผู้ป่วยพิเศษระดับสูง มีอยู่แค่สองปีกปีกละหนึ่งห้อง สำหรับนายทักษิณอยู่ที่ห้องรอยัลสูทห้อง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นห้องสูทแบบ VVIP โดยวิวสปอร์ตคลับ ราคา แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคืน และซิตี้วิว ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคืน ภายในห้องมีอุปกรณ์ครบครันทั้งเตียงผู้ป่วย ห้องอาคาร ชุดครัว ตู้เสื้อผ้า ห้องนั่งเล่น โทรศัพท์